สวัสดีครับ พบกับ NewFeature GstarCAD 2021 กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันที่อยู่ในหมวดหมู่ของ 3 มิตินะครับ ชื่อว่าคำสั่งตัวนี้นั่นเองนะครับ POLYSOLID นะครับคำสั่ง POLYSOLID เนี่ยเราสามารถนะครับขึ้นรูปจาก เส้นสเก็ตนะครับ 2D ให้มาเป็น 3D นะครับแล้วก็กำหนดในส่วนของความสูงความหนานะครับได้นะครับ เช่นนะครับผมเลือกมาที่ตัวนี้เลยนะครับ POLYSOLID หลังจากนั้นนะครับจะกำหนดความสูงนะครับก็คือพิมพ์ h นะครับลงไป enter 1 ครั้ง ผมบอกว่าต้องการความสูงนะครับสัก 80มิลลิเมตร แล้วก็ต้องการ weight นะครับความหนาสัก 5มิลลิเมตร ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นการกำหนดในส่วนของ justify นะครับก็คือว่าชิ้นงานนะครับที่จะให้เป็น solid เนี่ยเราจะให้เขาขึ้นนะครับทางด้านขอบชิ้นงานด้านซ้ายนะครับหรือว่าขอบชิ้นงานด้านขวา หรือว่าขึ้นจากตรงกลางนั่นเองนะครับผมบอกว่าอยากจะขึ้นจากด้านซ้ายนะครับก็คือด้านนอกสุดนะครับก็คือ left นะครับหลังจากนั้นก็คลิกนะครับที่ เส้นสเก็ต 2D ได้เลยนะครับเห็นไหมครับเราจะสเก็ตเส้น 2D นะครับได้เลยนะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผมบอกว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับ จาก ขึ้นด้านซ้ายนะครับให้ขึ้นจาก center แล้วกันนะครับก็คือพิมพ์ C enter ลงไป นะครับความสูงความหนาเท่าเดิมนะครับก็คลิกไปได้เลยนะครับ ตามเส้นสเก็ตที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถรวมเส้นนะครับวัตถุนะครับที่แยกออกจากกันเนี่ยได้เหมือนกันนะครับก็คือมาที่ฟังก์ชันตัวนี้เลยชื่อว่า union นะครับแล้วก็รวมจะสังเกตนะครับชิ้นงานชิ้นนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้น เราสามารถรวมชิ้นงานนะครับแล้วก็กด enter นะครับ ขอบต่างๆมันก็จะต่อกันให้เราแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ในตัว GstarCAD 2021 นะครับชื่อว่า POLYSOLID นะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ